Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to
อ่ะรวมลงรวมลง
อื
you.
ม
พัดลมพัดลม
อืม อ้าว โอ้บรับเฮ้ยวันเกิดน้องอันดา
ขอให้หนูมีความสุขมากๆนะคะ
Happy birthday พบหน้าพบตา
เลย
ยาลดาพร้อม
ยาจะมีไหมเนาะ
นี่แหละนักเกหานักเกหาได้แค่นี้แหละวันนี้ นักเกหาได้แค่นี้นะวันนี้น่ะ
โอ้ย ยาก็ไม่มี
เออได้จัดวันเกิด
เออยาก็ แป๊บหนึ่งนะ
วันนี้มากัดจัดวันเกิดอยู่ดอนเลย
ขอบคุณค่ะ
ดีใจ
ลงเลย
เออ พี่อยู่อยู่ในสายเลยนี่
ดีใจดีใจอ
ไปืเลย
ม เกิด
เออวันแรกที่ได้เป็นนางสาว
นางสาว
สาววันแรก
เออ ร่วมยินดี
อืม
ขอเข้ากล้องแค่นี้พอ
เป็นเด็กดี
วันนี้ขี้เหร่มากคิ้วก็ไม่มี
น้องเก๋ น้องเก๋ออกกล้องไม่ออกกล้องแล้ว
เฮ้ยข้างๆมันเป็นอย่าง
เป็นเด็กดีของพ่อของแม่ของ
เออ
ทุกๆคนขอให้ทุกคนรัก่
ใช
น้องอันดามากๆไปทางไหนก็ให้มีทุกคนหลงรัก
ให้ตั้งใจ
อืม
ตั้งใจเรียน
เรียน อืม
หวังสิ่งใดสมปรารถนา
ใช
เค้กก้อนเดียว
่
หวังเรียน
วันนี้ไม่หิว
คณะใดก็ให้สอบติดจนจบม หก
เหลือวัน
อ่า
ขอให้เรียนเก
เกิด
เออ่
เกิด
งๆ
ต้องลอง
ขอให้หนูเป็นเด็กดีของพ่อของแม่ของ
เออขอบคุณ
เกิด
ย่านะลูก
อดเอา อย่าให้อดเอา
เกิด
Happy birthday to you.
เกิด โอ้ย
คนเยอะคนเยอะ
คนเยอะ
เปียปาร์ตี้
อบ
เสียดาย
สาวพ่อแม่ลูกหิวก็อยู่
อบอุ่นอบอุ่น
ป๊าป๊าไม่ได้มาตามไม่ได้
เออป้ามาประทัน
ปู่ปู่มาไม่ทัน
อบ อบ
ปู่กำลังอยู่บนเครื่อง
อบอุ่นอบอุ่นรอบนี้
ดีใจดีใจดีใจ
อ
ดีใจดีใจ
ื
โอ้รักหนูนะ
ม
ใช่รักหนูทุกคนแต่ตังมาให้ย่าย่า
รักหนูรักหนู
พวงมาลัยแบบเร่งด่วน
จะไป
พวงมาลัยแบบเร่งด่วน
ที่หายไปนี่คือไปทำพวงมาลัยมา
เอาพวงมาลัยมา
ใช่แบบเร่งด่วน
แบบเร่งด่วนเออ ที่หาได้มือนี้เลยนะสดร้อน
สดร้อนร้อน
นี่ อ่าอ่ะลืมสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี สวัสดีจ้า
อืม
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้มามาฉลองวันเกิด
น้องอันดาอยู่อุดร
น้องอันดาปาร์ตี้เล็กๆอยู่อุดรปกติอยู่สามพ่อแม่ลูกน้องอิ๋วกับวิดีโอคอลทุกปีแต่มื้อนี้มาหาย่ามาหานาน่าที่อุดรจากแม่รัตดาพี่น้อง
ยามาพอดี
เอฟ ซี หลายคนก็คง
เอาโทรศัพท์มาถ่ายหน้าเค้กตุ๊กตาตัวนี้เหมือนหนูมาก
จำได้ ไอ้ตุปุอยู่
ปุ๊อยู่
อาเกะ
นักเก๋นักเก๋เลือกกับมือนี่
อาเกะเออ เหมือนน้องอันดาเลย
สิบห้าแล้วเด้อใช่นางสาวแหละ
เออนางสาววันแรก
นางสาว
นางสาว
มือนี้
วันแรก
วันแรก
เค้กก็ก้อนไม่ใหญ่
อืม
อืม
แต่ว่าอบอุ่นนะลูกเนาะ
อบอุ่นถือว่าปีนี้อบอุ่น
เอาจะแยก
อบอุ่นอบอุ่น
อบอุ่นอบอุ่นปีนี้
มาหาย่ามา
เยอะ เออ
อืม
กอดด้วย
ก็รักเนาะก็กอดด้วย
กอดดูแท้
ขอดูเทะ
ก็รักเนาะ
กอดได้เกนะกอดแกะไม่ออกนะเหนียวมาก เหนียวมาก
ก็รักเนาะ
เป็นวันเกิดที่อบอุ่นมากปีนี้อืม
รักหลานเนาะก็กอดเยอะตัว
ปาร์ตี้เด็ก
เออ
ตั้งใจเรียน
อ้วนที่ไม่ใจ
อ้วนแบบนี้ล่ะ
เก่งๆเป็นเจ้าคนนายคนนั้นเด้อเป็นเด็กดีของพ่อแม่
เฮียสนอเค้กกระได
ตกใส่หลานจะนอก
เขาเจ้าแต่ของกันเนี่ย
อย่ารักหนูนะ
ๆ ดีดี
พี่ดา
เงินทองเอสต่างๆขึ้น
ถือให้พี่พี่เค้กให้พี่เค้กมานั่งกับ
ขอให้หนูเป็นเด็กดีของพ่อของแม่แบบนี้ตลอด
โอ้ มันมันคือ
เด็ก
รัก
เบอร์อะ
ดีของสังค
รักรักรักอืม
มเรียนเก่งๆ
เรียนเก่งๆปีหน้าเอาเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง
อืม ใช
เออ่
โอเคเนาะ
เออ
สามปีจบมหก
สามปี สามปี
อืมแม่รักหนูนะ รักพี่อิ๋วด้วยอืม
รักทุกคน
ใช่อยู่สั้นอิ๋วที่ให้อยู่สั้นอย่าว่าหัวสั้น บอกอย่าไปบอกรักบอกแม่ไม่สั่งหนูนะว่าสั้นบอก
บอกรักบ่ได้ บอกรักไม่สิให้
เออไม่สั่งหนูมากๆเลย เบ่ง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 เป็นตอนออกมาเลยแบบนั้น
แตก
เก่งทั้งพี่ทั้งน้องอิ๋วเลย
เบ่งจนขี้แตก
อืมตั้งใจเรียน
เอา
จ้าเต
เป็นคนเก่งเด้อ แจ็คคิดว่าอย่าง
เออพ่อก็
เอาไวๆ
เต
พ่อก็จักสิเว่าอย่างก็สั้นเออ
ว่ากับโบมีคำเว่าอ่ะดิ
เออ
เออ
เหมือนเดิมแล้วไง
บ่เหมือน เออเหมือนเดิม รักนะแค่นั้นพอไหมนะเออ
เออ อืมอืม
เออเราบ่เก่ง
อืม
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 ตาตาบวมเลยนี่
อยากแต่ที่ไหนนี่ก็ได้
อะไรก็ผ่านไปหมดแล้วเหลืองานแต่งเด้อบาทนี้เด้อ
อืม
เหลืองานแต่งเด้อ
เอ้ยไม่หิวยิ้ม
งาน
ปีใหม่เด้อวันนี้
งานแต่งงานแต่ง
จะลดหุ่นใส่ชุดสวยๆไปกั้นประตู
เนาะ
เอ
นั่นแหละ
เงิน
อย่าเหมือนกัน
ก็สิลดคือกันเลยลงสักห้าโล
ว่าพ่อพี่น้องนะผ่านว่ามันจะ
โอ้อันนี้ต้องอันนี้ต้องยี่สิบขึ้น
ไม่อย่างก็เอาใหม่ดู
หาผักกันสิใหญ่ๆในเด้อหมูเฮงมันดี
คุณน่า เอ้ยเดี๋ยวก็เจะของหน้าผากถือ
เราจะแปดประตูเนาะ
หมู ดี
ฮะ
อืม
เก้า
กั้นประตูจะแปดเก้าเนาะ
อืม
เก้า
โอ้ยจะแบบอีกอัพ
พูด จะบอกจะบอก
มันยังมีข่าวอยู่ไหมเนี่ย
จะบอกเมื่อเลยเนาะ
แม่มันแห้งมีค่ะข่าวมีก็
เออ
บอกฟิล์มบอกฟิล์มเด้อใส่ซองใส่ซองหนัก
พอดี
จะบอกละ
ๆย่านี่แหละคนแรกจะไป
เดี๋ยว
เออ
กั้นประตู
อบอุ่นจ้ะอบอุ่น
นะ